โอ้ยเลิกเรียนสักทีป้าแกกลับบ้านดีกว่า
เออไปเถอะวันนี้เรียนหนักมากเลยอ่ะเหนื่อยมาก
ช้าก่อน
เฮ้ยใครอ่ะ
ก่อนจะกลับบ้านพวกเธอลืมอะไรกันหรือเปล่า
ก็เอาของมาครบแล้วนะคะไม่ได้ลืมอะไรนะคะ
ไม่ได้ลืมอะไรนะคะ
ผิดแล้วพวกเธอเนี่ยขี้ลืมกันจริงๆเลย ทั้งที่เห็นอยู่ว่าไฟกับแอร์ยังไม่ปิด ก็ยังจะกล้าเดินออกไปหน้าตาเฉย
ก็พอเราออกไปเดี๋ยวป้าแม่บ้านก็มาปิดให้เราเองนะคะ
มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราสักหน่อยนะคะ
ให้ตายเถอะ เธอกล้าพูดได้ยังไงว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเธอ การประหยัดพลังงานอ่ะเป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลกนี้ และถ้าเราช่วยกันประหยัดไฟฟ้าประเทศไทยก็จะไม่ต้องซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ ความเสี่ยงของการขาดแคลนพลังงานก็จะลดลงอีกด้วย
ว่าแต่พี่คือใครอ่ะ
ข้าคือ ผู้พิทักษ์พลังงานที่จะคอยดูแลและปกป้องพลังงานบนโลกใบนี้ให้อยู่กับมนุษย์อย่างยั่งยืน
เราพูดกับใครอยู่วะ
คราวนี้พอจะเข้าใจบ้างหรือยังล่ะว่าพลังงานไฟฟ้าสำคัญกับพวกเธอขนาดไหน
อ๋อ
อ๋อพวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
งั้นเรามาช่วยกันปิดแอร์ปิดไฟกันเถอะ
เชื่อเรียนไม่ได้เลยอ่ะ
เหมือนกัน
อยาก
คะแนนนี่คือแบบ
แอร์มา
ปวดฉี่อะไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเค ไป
โล่งว่ะ
ทำไมกดน้ำสองรอบอ่ะ
คือแบบตอนเราอะทำธุระใช่ปะกลัวเสียงมันจะดังเว้ยอายเพื่อนก็เลยกดรอบนึงแล้วพอทำธุระเสร็จก็เลยกดอีกรอบนึง
เฮ้ยดีจังเหมือนจะทำบ้าง
ช้าก่อน
เฮ้ย
หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้
จะเป็นใครกันเหรอ
เข้ามาตอนไหนเนี่ย เข้ามาตอนไหนเนี่ย
เข้ามาตอนไหนไม่สำคัญ เพราะหน้าที่ของฉันคือการช่วยดูแลและปกป้องพลังงานให้คงอยู่กับมนุษย์อย่างยั่งยืน
เขาคุยกับใครอ่ะ
และการที่พวกเธอกดชักโครกสองครั้งโดยไม่จำเป็นอ่ะเป็นความเชื่อผิดๆที่ส่งต่อกันมา รู้ไหมว่าการกดชักโครกหนึ่งครั้งอ่ะใช้น้ำสิ้นเปลืองไปถึงหกลิตรเลยนะ และการที่เธอทำแบบนี้อ่ะในอนาคตอ่ะอาจจะไม่มีน้ำให้พวกเธอใช้อีกเลยนะ
อืมโหแล้วแบบเนี้ยคราวหลังเราไม่ทำละ
เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยวันหลังเราต้องช่วยกันประหยัดน้ำแล้วล่ะ
ในชีวิตจริงไม่ได้มีผู้พิทักษ์มาคอยบอกเตือนทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนควรตระหนักถึงคุณค่าของการประหยัดพลังงาน ดังนั้นพวกเรามาประหยัดพลังงานไปด้วยกันนะคะ